สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องแฟนผมเป็นดารา เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ สิบห้า คืนนี้มีงานเลี้ยง ต้องไปสักหน่อย ไม่สามารถไปทานเป็นเพื่อนเธอได้มีอะไรหรือเปล่า สายโทรศัพท์อีกฝั่งพูด อืม เมื่อเร็วๆนี้มีละครเรื่องหนึ่ง บทนางเอกเหมาะกับหนูมากขบวนนักแสดงหนูก็ชอบ แต่ว่าเขาวางตัวนางเอกไว้แล้ว หนูอยากให้พ่อทูลหัวช่วยหนู ตัดบทสนทนาที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการทั้งหลายออก เมื่อได้คำพูดที่แน่นอนของพ่อทูลหัวว่า บทนางเอก ความฝันที่ล่องลอย จะเป็นตัวเองสวีย่าถึงวางสายโทรศัพท์ แล้วโยนมือถือไปทางผู้ช่วย มองผู้ช่วยรับไว้ได้อย่างหวุดหวิดพูดด้วยเสียงเย็นชาว่า ระวังหน่อยถ้าเสียเธอได้ใช้คืนแน่ ฉัน ใบหน้าของผู้ช่วย เต็มไปด้วยความเสียใจกำลังจะพูดอาสาผู้จัดการ ที่อยู่อีกด้านทำท่าทางหยุดยั้งไว้มาทางเธอ เธอถึงได้อดทนกลืนเสียงแล้วถอยไปอีกด้าน อาซามองผู้ช่วย แล้วได้แต่ส่ายหัวพูดกับสวีย่าว่า เสี่ยวย่า เธอจะแสดง ความฝันที่ล่องลอย งั้นเรื่องก่อนหน้า หญิงสาวตัวน้อย จะทำยังไง เธอไม่แสดงแล้วหรือ เธอเซ็นสัญญาไปแล้ว ถ้าหากผิดสัญญา ต้องจ่ายค่าชดเชยในการผิดสัญญานะ จ่ายก็จ่ายสิ มันจะแค่ไหนกันเชียว เงินแค่นั้นมันจะไปมีความหมายอะไร รอให้ฉันเป็นพระชายาของคุณชายแห่งเหิงอันกรุ๊ป ก่อนเธอที่มีหน้าเงินทั้งนั้น สวีย่าตอบอย่างไม่ใส่ใจ โทรศัพท์โทรติดมานานมากแล้ว แต่ไม่มีคนรับสายกู้หลานอันรอจนใจร้อน กำลังจะวางสายก็มีคนรับพอดี ได้ยินเสียงข้างในที่ลอดผ่านสายมาเขารีบช่วงชิง การพูดโทรศัพท์ให้กระชับที่สุด และไม่ได้ฟังว่าอีกฝั่งจะพูดอะไรก็พูดว่า ผมคือกู้หลานอัน ผมมีข้อมูลมาให้คุณ ณ สถานที่เจอกันหน่อย ฟังทางโน้นพูดชื่อที่อยู่แล้วกู้หลานอันก็วางสายโทรศัพท์ เมื่อขึ้นนั่งบนรถที่หวังไว้เรียกมาถึงร้านกาแฟที่นัดไว้ ลีเจีย คนที่กู้หลานอันนัดไว้ นั่งรอเขาอยู่ก่อนแล้ว กู้หลานอันสวมแว่นกันแดดมองทะลุผ่านหน้าต่างรถ พลางจ้องคนที่นั่งอย่างเรียบร้อยกำลังดื่มน้ำส้ม อยู่มุมร้านคนที่ติดตามตัวเองเมื่อชาติที่แล้ว ผลักให้ตัวเองลงสู่ขุมนรกของวงการบันเทิง มองเห็นคลิปวิดีโอในมือถือจิตใจฮึกเหิม และองอาจห้าวหาญของปาปารัสซี่ อันดับหนึ่งของประเทศจีน เทียบกันแล้วหลี่เจียตอนนี้ดูอายุน้อยอ่อนวัย ตกอับมากกว่ามากมายกู้หลานอันยิ้มอย่างเย็นชา คนคนนี้แหละ เพื่อเงินเขียนให้ฟู่ซีที่เดิมทีก็คุยโตโอ้อวดอยู่แล้ว ให้ดูเป็นคนคุยโตโอ้อวดมากขึ้นไปอีก จนทำให้ฟู่ซีหมดสิ้นทุกอย่างภายในพริบตา หลานอัน อยากให้ผมเข้าไปด้วยไหม หวังเว่ยที่อยู่ข้างกายถาม ไม่ต้อง อีกแป๊บเดียวผมก็กลับมาแล้ว คุณรออยู่ที่รถนี่แหละ กู้หลานอันพูดจบก็เปิดประตูรถเดินตรงเข้าร้านไป ลีเจียเลือกสถานที่ที่เงียบสงบ บวกกับเวลาตอนนี้ยังเช้าอยู่มีคนแค่ไม่กี่คน ที่มีก็เป็นผู้สูงอายุที่มานั่งอ่านหนังสือไม่ต้องกังวล ปัญหาว่าจะถูกแฟนคลับจำหน้าได้ หลังกู้หลานอันนั่งลงแล้วก็ถอดแว่นกันแดดออก มองลีเจียคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามเขาที่ใบหน้า ดูอารมณ์ดีถือแก้วน้ำส้มไว้เขายิ้มเบาๆแล้วพูดว่า ผมมาสาย ทำให้คุณต้องรอนานเลย ไม่หรอก ผมก็เพิ่งมาถึง ได้ยินกู้หลานอันพูดแบบนี้ลีเจีย ได้รับความเป็นกันเองก็ตกใจ รีบลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่า เชิญคุณนั่งก่อน อยากดื่มอะไรหน่อยไหม ผมจะไปสั่งให้ ไม่ต้องสิ้นเปลือง กู้หลานอันนั่งลงตามที่เขาทำมือให้นั่งแล้วพูดว่า ผมมาเพื่อมาบอกข้อมูลคุณเรื่องหนึ่งพอพูดจบผมก็จะไป ผมยังมีธุระต่อ เชิญคุณพูดเลย ลีเจียหยิบสมุดบันทึกที่พกติดตัวออกมานั่งตัวตรง ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ เพลงง่ายๆที่ฟู่ซีรองแชมป์รายการพรุ่งนี้ ฉันจะเป็นซูเปอร์สตาร์ร้องนั้น เดิมที่เป็นเพลงของแชมป์อย่างกู้หลานอัน เขาใช้เงินซื้อเพลงนั้นไป รางวัลรองชนะเลิศของเอ ขาใช้เงินซื้อมา เขาเป็นพวกไม่รู้คีย์ร้องได้ดีอยู่แค่เพลงเดียวนั่นแหละ กู้หลานอันพูดเบาๆ อืม ลีเจียจดลงไปด้วยความตื่นเต้น มองหน้ากู้หลานอันแล้วสอบถามว่า คุณมาพูดเรื่องพวกนี้กับผมคือ อยากให้ผมเปิดโปงสองเรื่องนี้ออกไปเหรอ งั้นจะอะไรอีกล่ะ กู้หลานอันเลิกคิ้ว ขอบคุณสำหรับความหวังดีนะ แต่ว่า ผมไม่กล้า ลีเจียสีหน้ายุ่งเหยิง ถึงแม้ว่าเขามาเพราะอยากได้ข้อมูลเด็ด ที่จะสามารถทำให้เขาปีนขึ้นสูงได้แต่ถ้าข้อมูลนี้ ถูกเปิดโปงออกไปก็เป็นไปได้ว่าเขาจะไม่สามารถปีนขึ้นสูงได้ และอาจจะทำให้เขาเจ็บหนักกว่าเดิม ไม่พูดถึงว่าข่าวใหญ่นี้จะพัวพันกับกฎเกณฑ์ที่ซ่อนแฝงอยู่ภายในของวงการบันเทิง การจะเปิดโปงคนอย่างฟู่ซีซึ่งแม้จะเป็นดาราหน้าใหม่ของวงการ แต่ว่าบ้านเขาฐานะร่ำรวยมีอิทธิพลมาก สามารถบีบคอผมให้ตายได้อย่างง่ายดาย ผมที่เป็นแค่นักข่าวคนหนึ่งที่ไม่มีชื่อเสียงโด่งดัง อะไรในวงการไม่กล้าทำให้ใครขุ่นเคืองง่ายๆหรอก กลัวอะไร เขาฆ่าคุณไม่ตายหรอก อีกเดี๋ยวผมจะไปหาเจ้านายของคุณให้เขาปกป้องคุณ มีตระกูลกู้หนุนหลังอยู่ใครจะกล้าทำอะไรคุณ กู้หลานอันนั่งไขว่ห้างพูดอย่างหยิ่งยโส แล้วพูดเสริมว่า ถ้าหากว่าฟู่ซีเอาเงินมาให้คุณ เพื่อทำให้เขาใสสะอาดอีกครั้งงั้นนายก็รับเงินนั่นไว้ เก็บไว้ใช้สอย หลังจากนั้นรอจนกว่าข่าวเรื่องนี้ จะซาลงไปแล้วค่อยเปิดโปงออกมา อืม งั้นก็ได้ มีกู้หลานอันสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ลีเจียรับปากด้วยความยินดียิ่ง ดวงตาเป็นประกายเล็กน้อยใบหน้า เต็มไปด้วยความตื่นเต้นแล้วถามกู้หลานอะนะว่า ขอถามหน่อยทำไมคุณต้องช่วยเหลือผมขนาดนี้ พูดตามหลักแล้ว คนอย่างคุณ จะหานักข่าวชื่อดังง่ายนิดเดียว ทำไมต้องเจาะจงมาหาผม หืม เรื่องนี้เหรอ ก่อนหน้านี้ฉันเห็นข่าวเช้าที่นายเขียน ถึงดาราหญิงคนหนึ่งบนอินเทอร์เน็ตฉันรู้สึกว่า วิธีการป้ายสีคนของนายช่างมีชั้นเชิง มันจะต้องกลายเป็นข่าวใหญ่หลังจากนั้นแน่นอน ครั้งนี้ฉันแค่อยากจะทำลายคนคนหนึ่ง ดังนั้นก็เลยนึกเบอร์โทรของนายขึ้นมาได้คิดว่าบางที อาจจะสามารถช่วยให้นายเป็นปาปารัสซี่ อันดับหนึ่งขึ้นมาด้วยก็ได้ กู้หลานอันยกเหตุผลง่ายๆขึ้นมาอ้าง ขอบคุณที่มองผมสูงขนาดนั้น ผมจะพยายามเต็มที่เลย ลีเจียจิตใจฮึกเหิม ไม่ต้องขอบคุณ คุณแค่ช่วยผมจัดการเรื่องนี้ให้ดีก็พอ กู้หลานอันยิ้มเย้ยหยัน การจะป้ายสีคนคนหนึ่งต้องใช้ความพยายามด้วยช่างหน้าขัน ผมจะจัดการให้ดีอย่างแน่นอนครับ ผมจะรีบไปจัดการตอนนี้เลย ลีเจียรอแทบไม่ไหวที่จะลุกขึ้น ไปสิ กู้หลานอันโบกอย่างเกียจคร้าน พร้อมพูดกำชับว่า ห้ามบอกฟู่ซีว่าใครเป็นคนให้ข้อมูล ถ้าเกิดเขาถามขึ้นมาก็บอกแค่ว่าเป็นคนที่เข้าร่วมการแข่งขัน รายการพรุ่งนี้ฉันจะเป็นซูเปอร์สตาร์คนหนึ่ง ที่ทนดูไม่ได้ที่เขาคว้ารางวัลรองชนะ เลิศไปครอง รับทราบ เฮ้อ มองลีเจียเดินจากไปกู้หลานอันก็หัวเราะ มือเท้าคางมองดูรายการเครื่องดื่มบนโต๊ะอย่างอารมณ์ดี ฟู่ซีคนที่นายเคยใช้มาทำลายฉัน แต่วันนี้ฉันใช้เขาเป็นของเล่น ที่จะมาเล่นงานนายไม่เลวเลยใช่ไหม ที่ฉันยังอุตส่าห์หาคนคุ้นเคยให้นาย ลีเจียในชาติก่อนเป็นปาปารัสซี่อันดับหนึ่งอย่างเต็มภาคภูมิ ประสิทธิภาพในการทำงานรวดเร็ว จนทำให้คนอึ้งจนพูดไม่ออกกู้หลานอันที่เพิ่งสั่งเครื่องดื่มไป ถือไปที่รถยื่นให้หวังเว่ย หลิวฉู่ คนขับรถลีเจียก็ส่งข้อความมาหาเขาแล้ว ว่าให้เขาดูรายการค้นหายอดนิยมในเวยป๋อ หืม ได้หรือ กู้หลานอันเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ เมื่อมองดูข้อความยกน้ำผลไม้ขึ้นดื่มไปสองอึก คลิกเข้าไปที่รายการค้นหายอดนิยมดูเนื้อหาข้างใน ที่มีอยู่อย่างหลากหลายสายตาไปหยุดอยู่ที่เนื้อหา ของโพสต์หนึ่งของบัญชีผู้ใช้ชื่อดอกไม้ ที่ฟู่ซีเลี้ยงเนื้อหาข้างในเป็นดังนี้ กู้ไม่ใช่คุณชายของเครือบริษัทแห่งหนึ่งหรือ ฟู่ซีจะสามารถซื้อเพลงของเขาได้ยังไง เห็นได้ชัดเจนเลยว่ามีคนเจตนาสาดโคลนใส่ฟู่ซีอีกอย่าง ถ้าหากฟู่ซีอยากซื้ออันดับทำไมเขาไม่ซื้อถ้วยแชมป์โดยตรงไปเลยยังต้องลำบากไปซื้ออันดับที่สามทำไม ถ้าหากว่าเขาซื้อมันมา งั้นกู้ก็ต้องซื้อมาเหมือนกันนั่นแหละ เป็นการวิเคราะห์ที่มีเหตุผล ฉันโต้แย้งไม่ออกเลยคิดไม่ถึงเลยว่าคนอย่างฟู่ซี ก็มีแฟนคลับที่มีระดับสติปัญญาสูงขนาดนี้ กู้หลานอันเลียริมฝีปากของเขาเพื่อสัมผัสถึงความหวาน ที่ยังหลงเหลืออยู่ในช่องปากยักไหล่แล้วพูดว่า แต่ข้อเท็จจริงย่อมเหนือกว่าคารมคำพูด และแม้แต่ผู้คนในเชอร์ล็อก โฮมเมื่อต้องเผชิญหน้ากับข้อเท็จจริง ก็ไม่สามารถยืนหยัดไว้ได้ กู้หลานอันยักไหล่อย่างระอา เปิดไปที่หน้าหลักของตัวเองแล้วเขียนว่า ตอนเข้าร่วมแข่งขันรายการซูเปอร์สตาร์ ผมคิดว่าในเมื่อมีคนอย่างเจ้าเยี่ยที่เป็นไม้บรรทัด ของวงการบันเทิง เพราะตอนที่เจ้าเยี่ยเข้าร่วมรายการเรียลิตี้นั้น เขาไม่ได้เสแสร้งพูดแต่เรื่องสัตย์จริง เทียบกับคนอื่นแล้วแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จนได้รับสมญานามว่า ไม้บรรทัดเปรียบเทียบการแสดงละครแห่งวงการบันเทิง เป็นผู้ตัดสินการแข่งขัน ก็จะไม่มีลับลมคมในซุกซ่อนอยู่ดังนั้น ก็เลยไม่ได้ไปทักทายพูดคุยกับใครเข้าร่วมรายการ ไปด้วยการแต่งกายธรรมดาเหมือนปกติทั่วไป คิดไม่ถึงสิ่งที่ผมคิดมันจะดีมาก จอเยี่ยนั้นซื่อตรงแต่คนรอบข้างกลับบิดเบี้ยว เพียงแค่ท้ายที่สุดพรรคพวกที่ ดีที่สุดนึกว่าจะได้แสดงฝีมือ กลับกลายเป็นปล่อยไก่ ผมก็ได้ผลพลอยได้ เพราะว่าคะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งของจอเยี่ย ไม่งั้นตอนนี้คงได้ช้ำใจตาย เขียนจบแล้วกู้หลานอันก็ใช้มือถือถ่ายรูปตัวเอง ในใบหน้าเย็นชาหนึ่งใบเป็นรูปประกอบ หลังจากนั้นก็กดโพสต์ออกไป หลังโพสต์เรียบร้อยก็โยนมือถือทิ้งไปด้านข้าง และฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดี หลานอัน ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปไหนกันหรือ เห็นหลานอันวางมือถือลง หวังเว่ยจึงถาม ไปที่บริษัท มู่หลานคันเจรัน คอมมิวนิเคชัน ผมจะไปพบประธานของพวกเขา กู้หลานอันตอบ เสี่ยวหลิว ฟู่ซีล่ะ ฟู่ซีกำลังแต่งหน้าอยู่ข้างใน ได้ยินเสียงของผู้จัดการและผู้ช่วย ที่มาพร้อมกับเสียงเปิดประตู ฟู่ซีที่กำลังปิดตาเอนตัวนอนอยู่บนเก้าอี้ค่อยๆ ยันร่างลุกขึ้นแล้วถามว่า พี่หลี่ พี่มีธุระกลับบริษัทไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมกลับมาเร็วขนาดนี้ล่ะ จัดการธุระเรียบร้อยหมดแล้วเหรอ จัดการอะไร ฉันยังไปไม่ถึงไปบริษัท ไปได้ครึ่งทางก็ต้องกลับรถ แต่ก็นะ งานที่บริษัทก็ไม่สำคัญแล้วตอนนี้ เรื่องที่สำคัญกว่าคือเรื่องของนาย ลีเคอร์โกรธจนดึงเนคไทออก เรื่องของฉัน ฉันมีเรื่องอะไรเหรอ ฟู่ซีลืมตาและถามอย่างไม่เข้าใจ หลี นาเคอร์ไม่ได้ตอบเขาในทันทีแค่โบกมือ ให้ช่างแต่งหน้าออกไป จนช่างแต่งหน้าปิดประตู ถึงพูดว่า เรื่องที่นายทำไว้ตอนเข้าร่วมแข่งขันรายการพรุ่งนี้ ฉันจะเป็นซูเปอร์สตาร์เช้านี้ถูกนักข่าว ของมู่หลานเปิดโปงหมดแล้ว อะไรนะ ฟู่ซีลุกพรวดขึ้นนั่งใบหน้ากระวนกระวาย แต่ก็สงบลงในทันที แล้วถามอย่างงุนงงว่า เรื่องอะไรเหรอ ตอนฉันเข้าร่วมแข่งขันรายการพรุ่งนี้ ฉันจะเป็นซูเปอร์สตาร์ไม่ได้ทำอะไรไว้นี่ พอได้ยินเขาพูดแบบนี้ ลีเคอร์ก็ยิ้มอย่างเย็นชาแต่ก็ไม่ได้แฉเขา ล้วงมือถือออกมาเปิดไปที่รายการค้นหายอดนิยม แล้วโยนให้เขาพร้อมกับพูดว่า นายจะทำอะไรไว้ฉันไม่สนใจ แต่ที่สำคัญคือข่าวนี้เราต้องจัดการกลบข่าวนี้ รายการค้นหายอดนิยมสามารถซื้อได้ เวยปอสามารถลบให้ได้แต่พวกนี้ก็ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา เราต้องกู้คืนชื่อเสียงของนาย ซึ่งต้องหาตัวคนเปิดโปงข่าวนี้ ให้ได้แน่นอนเราต้องจัดการเรื่องนี้เป็นอันดับแรก ฉันหวังว่านายจะพูดความจริง ทุกอย่างกับฉันข่าวอื้อฉาวแบบนี้ เป็นเรื่องปกติในวงการบันเทิงอยู่แล้ว นายไม่จำเป็นต้องรู้สึกอายหรอก ทำหรือไม่ทำบอกมาคำเดียวก็พอ ฉันไม่ได้ทำ นี่เป็นการใส่ร้ายป้ายสี ฟู่ซีพูดเสียงเย็นชามองหน้า ลีเคอร์ที่ดูคล้ำลงแล้วพูดว่า เรื่องนี้เดี๋ยวฉันจัดการให้มันเรียบร้อยเองพี่ไม่ต้องมายุ่งหรอก พี่ไปทำธุระของพี่ต่อเถอะ พูดจบก็ลุกขึ้นจากไปสีหน้าตอนเดินคลาด กับลีเคอร์ดูน่าเกลียดเหลือหลายตั้งแต่เด็ก มาเขาก็ถูกมองว่าเป็นคุณชายที่ดีเลิศ จะให้เขายอมรับสารภาพเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร น่าขัน พอออกมา เดินจนถึงสถานที่ที่ไม่มีผู้คนแม้แต่คนเดียว แล้วถึงได้เผยอารมณ์ที่แสร้งปลอมไว้ออกมา ด่าคำว่า ชิด ออกมาเสียงดังแล้วแต่กำแพงล้วงโทรศัพท์ ออกมากดโทรหาหวังโหยวเฉียน ประธานของบริษัทมู่หลาน แววตาเปลี่ยนเป็นโหดเหี้ยมตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ใครที่กล้าต่อกรกับเขามีจุดจบไม่ดีสักราย เขาอยากจะรู้นักว่าใครที่กล้าวิ่งเข้าหาปากกระบอกปืน ทั้งที่เขาเพิ่งเข้าวงการแบบนี้ โทรศัพท์โทรติดสักพักถึงจะมีคนรับสาย ฟู่ซีถอนหายใจหนัก หาพูดกับปลายสายอีกฝั่ง ด้วยอารมณ์ผ่อนคลายน้ำเสียงนุ่มนวลว่า คุณอาหวัง ผมคือฟู่ซีกำลังยุ่งอยู่หรือเปล่าครับอ้อฟู่ซีนี่เอง หวังโหยวเฉียนเริ่มด้วยน้ำเสียงอันดัง แต่เมื่อเริ่มพูดก็ลดลงมาตามลำดับกำลังต้อนรับแขกอยู่มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ในเมื่อคุณอากำลังยุ่ง ถ้าอย่างนั้นผมจะพูดกับคุณอาตรงๆ เลยนะครับ ขอ คุณอาผมอยากจะถามคุณอาเรื่องหนึ่ง ฟู่ซีไม่ได้ร่ำไร พูดตรงเข้าประเด็นทันที เกี่ยวกับเรื่องที่นักข่าวบริษัทคุณอาเปิดโปง เรื่องที่ผ่านมาของผมบนอินเทอร์เน็ตคุณอารู้เรื่องนี้ไหมครับ ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ไม่รู้เลย ฉันก็เพิ่งรู้ข่าวเหมือนกันถ้าฉันรู้ฉันไม่มีทางให้เขาเปิดโปงแน่นอน ทำให้เธอต้องลำบาก หวังโหยวเฉียนพูดอย่างเสียอกเสียใจ ไม่เป็นไรครับ ไม่ลำบากเลยแค่เรื่องไร้สาระเท่านั้น คงต้องลำบากคุณอาหน่อยแล้วผมอยากขอให้ คุณอาช่วยหาคนลบรายการค้นหายอดนิยม และให้คนของคุณอาลบแฮชแท็ก ทั้งสองอันนั้นทิ้งไปให้หน่อยครับ ไม่ลำบากเลย แต่ว่านะฟู่ซี จะให้ลบรายการค้นหายอดนิยม ลบข้อมูลในเวยป๋อนั่นง่ายนิดเดียว แต่จะให้ข่าวเรื่องนี้ซาลงไปมันไม่ง่ายเรื่องนี้ จะพัวพันไปถึงคนเปิดโปงใครจะไปรู้ถึงแม้ เราจะลบแล้วเขาจะไม่เปิดโปงเรื่องอื่นในที่อื่นอีก อีกอย่างถึงข่าวที่ไม่เป็นผลดีต่อเธอนี้จะหายไปหมด แล้วแต่การวิพากษ์วิจารณ์บนอินเทอร์เน็ตก็คงยังมีอยู่ เธอต้องสะสางเรื่องนี้อาขอเกลี้ยกล่อมเธอนะ วิธีที่ดีที่สุดคือเธอต้องมาเจอนักข่าว คนที่เปิดโปงเธอสักหน่อยมาพูดคุยทำความเข้าใจกัน หวังโยเฉียนเสนอ ได้ครับ ฟู่ซีคิดอยู่สักพักแล้วตอบรับ งั้นรบกวนคุณอานัดหมายให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะรอเขาที่ศาลาซุยฮวา อืม งั้นเดี๋ยวฉันบอกเขาให้นะ ขอวางก่อน วางสายเรียบร้อยหวังโยเฉียนมอง คนที่นั่งอยู่โซฟา ตรงหน้าอย่างเอาใจ แล้วพูดว่า ไม่ทราบว่าผมพูดแบบนี้ คุณชายกู้พอใจหรือไม่ ประธานหวังพูดได้ดีมาก วันหลังผมจะพูดถึงเรื่องดีๆ ของคุณอากับพ่อเยอะๆเลยครับ กู้หลานอันยกกาแฟบนโต๊ะขึ้นมาจิบ มองกาแฟในแก้วแล้วยิ้มไม่คาดคิดว่า เขามาที่นี่เพื่อมาแจ้งให้หวังโหย่วเฉียนทราบ เรื่องที่หลี่เจียเปิดโปงข่าวเขาเป็นคนสั่งการเอง ให้เขาไม่ต้องเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้ และอย่าเปิดเผยชื่อของเขาถ้าฟู่ซีโทรมาก็บอกให้ไปพบหลี่เจีย ฟู่ซีก็โทรเข้ามาพอดี ช่างบังเอิญจริงๆ ขอบคุณคุณชายที่ให้เกียรติ หวังโหย่วเฉียนปิดบังความตื่นเต้น ไว้ไม่อยู่เหลือบตาไปมองกู้หลานอัน ถามอย่างเชิงว่า คุณชายกู้ในเมื่อเรื่องนี้คุณเป็นคนสั่งให้หลี่เจียทำ ถ้างั้นหลี่เจียคนนี้คุณคิดจะปกป้องเขาใช่หรือเปล่า ใช่ กู้หลานอันตอบแล้ววางแก้วกาแฟลงสองมือประสานกัน มองหน้าหวังโหย่วเฉียนแล้วพูดว่า แต่ว่าคุณอาเป็นคนรู้หลักธรรมรู้เหตุรู้ผลขนาดนี้ ผมก็ไม่ปล่อยให้คุณอาต้องลำบากใจผม แค่จะปกป้องเขาจนกว่าข่าวสองรายการนี้ จะถูกกลบหายไปเท่านั้นถ้าหากว่าหลังจากนี้ เขาจะติดใจในรสชาติ ยังเอาเรื่องนี้มาหากินอีกทำให้คุณอาหวังต้องเดือดร้อน ก็เชิญคุณอาจัดการตามวิธีของคุ ณอาได้เลยครับ ได้ ในเมื่อเรื่องราวต่างๆถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว งั้นผมก็ไม่รบกวนการทำงานของคุณอาแล้วครับ ลาก่อนครับอาหวัง บรรลุวัตถุประสงค์แล้ว กู้หลานอันก็ลุกขึ้นกล่าวลา ลาก่อน ให้ฉันไปส่งไหม หวังโยเฉียนถามตามมารยาท ไม่ต้องครับ ผู้ช่วยของผมรออยู่ข้างนอกแล้ว กู้หลานอันปฏิเสธหันตัวกลับสวมแว่นกันแดดแล้วเดินจากไป กู้หลานอันเดินออกไป เลขาของหวังโหย่วเฉียนที่แอบยืนฟังอยู่หน้าประตูห้องตลอดก็เดินบิดเอวเข้าห้องมามองหวังโหย่วเฉียนแล้วก็มองกู้หลานอันไปทางที่เขาเดินหายไป มือแตะอยู่บนบ่าของหวังโหย่วเฉียนแล้วถามด้วยเสียงกระซิบ คนก็ไปแล้วยังมองอะไรอีก ปลื้มเขาขนาดนั้นเลย อืม หวังโหย่วเฉียนถอนสายตากลับมาโอบเอวของเลขา ไว้ขณะตอบ หืม เขามีอะไรคู่ควรให้คุณปลื้มเหรอ เขาไม่ได้เพิ่งป้ายสีหลานชายคุณไปหรอกเหรอ เลขา ไม่เข้าใจ เขาไม่แค่ป้ายสีหลานชายผมง่ายๆ อย่างนั้นน่าสิ เขายืมมีดฆ่าคน จากนั้นยังใช้คนตายให้เป็นประโยชน์ เพื่อฆ่าคนที่ให้เขายืมมีดด้วย หวังโหย่วเฉียนรีตาตอบ ความหมายของคุณก็คือ เขายืมปากกาของหลี่เจียมาทำลายฟู่ซี หลังจากบรรลุเป้าหมายก็วางมือไม่สนใจอีก ปล่อยให้คนที่ถูกทำลาย อย่างฟู่ซีกลับมาทำลายหลี่เจีย เลขาถามด้วยความตกตะลึง อืม ฉลาด หวังโยเฉียนตอบพลางเกาคางของเลขา แต่ว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาจะทำลายหลี่เจีย ดูจากสิ่งที่เขาทำเหมือนว่าพุ่งเป้าไปที่ฟู่ซีคนเดียวนะ เลขาไล่ถาม ถ้าเขาแค่อยากจัดการฟู่ซีคนเดียว เขาก็พูดกับผมโดยตรงได้เลยว่าไม่ต้องช่วยเหลือฟู่ซี ก็พอแล้วทำไมต้องโร่มาหาผมเป็นพิเศษถึงที่นี่ด้วย แถมยังให้ผมบอกฟู่ซีให้ไปหาหลี่เจียอีก หวังโหย่วเฉียนตอบ ความหมายของคุณก็คือ เขายังเหลือทางออกไว้รับมือฟู่ซี แต่ทันทีที่เรื่องนี้ถูกเปิดเผยมันไม่เพียงแต่ทำให้ชื่อเสียงของฟู่ซีเหม็นเฉาโชไปทั่วในขณะเดียวกันยังสามารถทำลายหวังโหย่วเฉียนอีกด้วย เลขาดาว ดวงตาเบิกกว้าง อุทานออกมาว่า พระเจ้ากู้หลานอันคนนี้ ช่างเป็นตัวละครที่ไร้กาจเพิ่งเข้าวงการบันเทิงก็มีความคิดแบบนี้ แล้วแถมยังโหดเหี้ยมมากด้วย ฟู่ซีเคยไปทำเรื่องอะไรให้คนคนนี้ขุ่นเคือง ใครจะรู้ แต่ด้วยนิสัยของเขาแบบนั้น จะทำให้คนขุ่นเคืองเป็นเรื่องง่ายนิดเดียว หวังโยเฉียนส่ายหัวอย่างระอาน้องสาวเขาก็ดีกันหมด ก็เพราะโอแต่ฟู่ซีเลยทำให้ เขากลายเป็นคนนิสัยกำเริบเสบสารแบบนี้ แล้วนิสัยฟู่ซีที่เปเห็นแบบนี้ถ้ายังไม่รีบเปลี่ยนแปลง จะทำให้คนที่บ้านเดือดร้อนและประสบหายนะแน่นอน นักเขียน ที่จริงแล้วหวังโยเฉียนก็เป็นนักพยากรณ์คนหนึ่งชาติที่แล้วบ้านฟู่ซีล้มละลาย ก็เพราะว่านิสัยแย่ๆ ของเขาทำให้เศรษฐีคนหนึ่งขุ่นเคืองตอนที่บ้านเขาล้มละลายหลังจากนั้นเขาต้องอาศัยร่างกายตัวเอง เข้าแลกเพื่อช่วงชิงบทละคร งานพรีเซนเตอร์ เกี่ยวกับชาติที่แล้วของฟู่ซีที่ตอนหลัง ต้องกลายมาเป็นเช่นนี้ฉันเคยพูดถึงมาก่อนแล้วในตอนที่สอง พวกคุณยังจำกันได้อยู่ไหม ตอนนี้เธอรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงปลื้มกู้หลานอัน ด้วยอายุแค่นี้ก็สามารถฆ่าคนหนึ่งคนโดยอยู่ไกลสิบลี้ ไม่เหลือแม้รอยมีดให้เห็นคนแบบนี้มีไม่เยอะหรอก อืม แต่ฉันคิดไม่ออกว่าทำไมเขาต้องอยากทำลายลีเจียด้วย ลีเจียเพิ่งเข้าทำงานที่บริษัททำงานละเอียดรอบคอบ และยังไม่เคยเปิดโปงอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขา เลยจะไปทำให้เขาขุ่นเคืองได้ยังไง ไม่รู้ น่าจะไม่มี เขาทำอย่างนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าเวลาที่ฟู่ซีมาหาเรื่องฉันจะได้ไม่ต้องลำบากใจ หวังโยเฉียนคาดเดาเมื่อพูดจบก็ชื่นชมอีกว่า ช่างเป็นคนปลิ้นปล้อนเสียจริง หลานอันกำลังจะไปไหนตอนนี้ เข้าไปในลิฟต์หวังไว้มองกู้ หลานอันคนข้างกาย ที่กำลังก้มหน้าดูคลิปวิดีโอแล้วถาม ฟีนิกซ์การ์เด้น กู้หลานอันที่จ้องมือของลินเซเวียนซึ่งวางอยู่บนไหล่ของเจาเยี่ยในคลิปวิดีโอบทสัมภาษณ์ของเจ้าเยี่ยที่เขาดาวน์โหลดไว้ก่อนหน้านี้พูดขึ้นมาว่า เป็นภาพตอนกินข้าวที่บ้านเจาเยี่ยเมื่อคืนจริงๆ พูดพลางหรี่ตาลง ฟีนิกซ์การ์เด้น หวังเว่ยขมวดคิ้วตอนเช้าสู้หยาง ที่เข้าออฟฟิศมาพร้อมกับเขา ได้สั่งเขาไว้ว่าเวลาที่เขาติดตามกู้หลานอัน ให้ดูกู้หลานอันไว้ให้ดีๆ อย่าให้เขาก่อเรื่องอะไรอีกตอนนี้กู้หลานอันกำลังจะไปชุมชนดารา จะไม่ให้เขาคิดมากได้อย่างไร ไปที่นั่นทำไมเหรอ ซื้อบ้าน กู้หลานอันเอียงศีรษะแล้วยิ้ม ดวงตาเป็นประกายใสแจ๋วดั่งความรัก ที่ไร้ขอบเขตหวังไว้มองอย่างตะลึงงัน ในระหว่างที่เขากำลังตกตะลึง กู้หลานอันก็เดินออกจากลิฟต์โทรศัพท์หากู้ฝูเซิงแล้วพูดว่า พ่อครับผมอยากปรึกษาพ่อเรื่องหนึ่งครับ อืม เรื่องอะไร พูดมาเลย กู้ฝูเซิงมอง สัญญาแล้วตอบ ผมอยากขอยืมเงินพ่อซื้อบ้านหลังหนึ่งครับ กู้หลานอันกล่าว ทำไมจู่ๆก็อยากจะซื้อบ้าน กู้ฝูเซิงถามพลางนวดขมับ ผมโตเป็นผู้ใหญ่และมีกิจการของตัวเองแล้ว ไม่ใช่เหรอครับ ผมอยากจะใช้โอกาส นี้ ออกมาอยู่ด้วยตัวเองดูว่าตัวคนเดียวจะสามารถปีนไปได้ ถึงจุดไหนไม่งั้นถ้าเอาแต่อยู่ภายใต้การคุ้มครอง ของพ่อกับแม่ตลอดผมกลัวว่า ตัวเองจะกลายเป็นคนแท้วงตระกูล กู้หลานอันตอบ ความคิดนี้ไม่เลวเลย พ่อสนับสนุนลูก จะเอาเท่าไหร่ เดี๋ยวพ่อจัดให้ กู้ฝูเซิงหัวเราะลั่น หายใจแรง ฟีนิกซ์การ์เด้นหลังหนึ่งราคาเท่าไหร่ พ่อก็จัดมาเท่านั้นเลยครับราคาบ้านผมก็ไม่รู้ เมื่อวานผมเพิ่งติดต่อกับเจ้าของบนอินเทอร์เน็ต วันนี้จะไปดูยังไม่รู้ราคาตลาด กู้หลานอันตอบ ได้ พ่อจะรีบให้เลขา โอนให้ลูก ขอบคุณครับพ่อ กู้หลานอันกล่าวขอบคุณวางสายอย่างอารมณ์ดี เวลาเดินราวกับลอยตัวได้เล็กน้อย จะได้อยู่บ้านหลังเดียวกับภรรยาแล้ว จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ